สองพี่น้องพาเพลินค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่หมกมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะพาไปบำรุงบอนสีนะคะ สูตรง่ายๆค่ะ หาได้ในครัวเรือนของเรานะคะ ไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยค่ะ โอ้โห นี่เลยค่ะ บอนสีของเรานะคะ แตกพุ่มแตกกอ ก้านใบลายเด่นลายชัดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่อีเหนาของแม่หมกนะคะ แตกใบใหม่มากำลังแตกกอลายเด่นชัดเลยค่ะ กัดสีขาวจั๊วะเลยนะคะ แตกพุ่มแตกกอแตกหลอดดีมากเลยค่ะ สูตรนี้เลยขั้นตอนแรกนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้แม่หมกจะพาทำปุ๋ยแห้งนะคะ วันนี้แม่หมกก็จะพานำเปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่นำเปลือกไข่แห้งของเรานะ ตากแห้งจ่ามาคั่วนะคะ นี่เลยค่ะ คั่วให้มีกลิ่นหอมกลิ่นไหม้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งของเรานะคะ นี่เลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ มีวิตามินบีรวมมากมายเลยนะคะทำให้ลำต้นแข็งแรงค่ะ ก้านใบแข็งแรงนะคะ ต่อไปค่ะ กาแฟนะคะ วันนี้แม่หมกจะใช้เป็นกาแฟดำค่ะเพื่อนๆ ไล่มดไล่แมลงอย่างดีเลยค่ะ บำรุงทำให้ดินร่วนซุยนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นำไข่นะคะ ไข่ที่เราคั่วค่ะ วันนี้จะใช้เป็นไข่ประมาณ10 ฟองนะคะ ใส่ไปในครกเลยค่ะ ตำก่อนนะคะ โอ้ครกเล็กเกินไป เดี๋ยวเราตำก่อนนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปอีกเลยค่ะ เราจะคั่วก็ได้ไม่คั่วก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ถ้าเราคั่วก็จะมีกลิ่นฉุนนะคะ ไล่มดไล่แมลงได้อย่างดีค่ะ นี่นะคะ ได้เปลือกไข่แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ นำโมโนโซเดียมกลูตาเมตของเราใส่เลยค่ะ เร่งรากเร่งลำต้นนะคะ รากฝอยแข็งแรงเลยค่ะ นี่1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลย เหลือนิดเดียวเพื่อนๆ ใส่หมดเลยค่ะ นี่เลยค่ะ กาแฟนะคะ ไล่มดไล่แมลงเลยค่ะ ใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ1ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ นี่เลย คนส่วนผสมของเราเข้ากันเลยนะคะ ปุ๋ยแห้งวันนี้ของแม่หมกมีประโยชน์มากเลยนะคะ เพื่อนๆ บำรุงลำต้นให้ลำต้นแข็งแรงนะคะ ไล่มดไล่แมลงอย่างดีเลยค่ะ เพื่อนๆ ต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะ เอาเครื่องดื่มชูกำลังของเรานะคะ เทใส่ในน้ำ5 ลิตรเลยค่ะ เพื่อนๆ ลดตามโคนลำต้นนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เทใส่ไปเลยจ้า ไปดูวิธีใช้กันเลยนะคะเพื่อนๆ มาดูวิธีบำรุงกันเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ปุ๋ยแห้งของเราก็ได้มาแล้วค่ะ ใส่ตามโคนลำต้นเลยจ้ะ นี่เลยค่ะ โรยตามโคนลำต้นเลยนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ อันนี้กอใหญ่นะคะ เราใส่2ช้อนเลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เจ้ากรุงไกเซอร์ของเรานะคะบำรุงไปเลยค่ะโรยไปเลยจ้ะ มาอีกต้นหนึ่งนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กจ้า ใส่ไปเลยค่ะ กอใหญ่เราใส่2ช้อนเลยนะคะ นี่เลยค่ะบำรุงลำต้นนะคะ ไล่มดไล่แมลงได้หอยทากอย่างดีเลยค่ะ ต้นเล็กต้นน้อยของเราก็ใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ บำรุงไปเลยค่ะ น้องเขาจะได้เจริญเติบโตนะคะ นี่ ต้นนี้ใบเดียวเราก็ใส่ได้ค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่เลยน้องมีชื่อว่าล่อนทองจ้า นี่เลยค่ะ น้องกำลังแตกกอแตกหลอดเลยนะคะ โรยตามโคนลำต้นไปเลยค่ะ นี่เลยจ้า นี่เลยค่ะน้ำรดของเราที่แม่หมกใส่เครื่องดื่มชูกำลังไปแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ รดตามไปเลยค่ะ รดให้ชุ่มเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยจ้ะ ต้นเล็กของเราก็เบาๆนะคะ นี่เลยจ้า เคล็ดลับดีๆของแม่หมกก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ